โอเค สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับ map งัดข้อตึงๆอีกเช่นเคย วันนี้คือผมฟาร์มมาถึง สิบสอง เอส เอ็กซ์ นะ ซึ่งเอาจริงนะ ได้สัตว์เลี้ยงจากน้องคนนี้อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพน้องคนนี้ให้ดู คือต้องขอบคุณมากๆคือ เป็นสัตว์เลี้ยงที่คูณประมาณ เออ เออ ถือว่าโคตรเยอะเลย เนี่ยทุกคนดูมาคูณ เฮ้ย คูณ คูณโคตรเติบอะ คือแบบสัตว์เลี้ยงไอ้ตัวเก่าคือ คือไม่ได้ฟาร์มไง คือแบบ ขี้เข้าใจว่าแบบขี้เกียจฟาร์มอะไรประมาณเนี้ย อ่า ขี้เกียจฟาร์ม หลังจากที่ผมไม่ได้มานานนะ มาดูบ้างมันมีอะไรมาใหม่บ้าง ไอตัวคริสต์มาสคือผมไป เอ เอฟ เค แม่งได้ได้โคเคนแม่งโคตรเติบ นะคริสต์มาสแบบนึงนะ อันนี้คือผมเคลมไปหมดแล้ว แม่งคือแบบใส่เสลียงโคตรเยอะ โคตรแจ่มอะ แนะแนะแนะนำนะให้ให้ไปเคลมที่ปฏิทินให้หมดเลย อ่า ได้รับ อ่าฮะ อ่าฮะ พาร์ท อุ้ย อันนี้คูณเยอะป่ะเนี่ย คริสต์มาสอาร์ม เฮ้ย เดี๋ยวนะมันคูณเยอะป่ะ อ้าว ไม่ไม่เยอะไม่เยอะ ของผมมันคูณไม่ค่อยเยอะหรอก มันมันไม่ค่อยแจ่ม เอ้ย แล้วผมไปซื้ออะไรนี่ แป๊บนึงนะ เฮ้ย ผมจะได้ที่ spin อะเออเนี่ย ผมกด spin ทั้งหมดเลยดิ โอ้ยแหลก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  ขนาดนี้คือผมอัปเกรดแล้วนะ ฮัลโหลโว โอ้โห ได้อะไรมาบ้างเนี่ย เดี๋ยวครับ มันมีโอกาสสุ่มได้บ้างอ่ะ อืม โอ้โห มีได้กุญแจด้วยเหรอ โอ้ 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 นี่นี่นี่ต้องต้องซื้อสิ่งนี้นี่ เอาเลยซื้อเลย โคตรรวยอ่ะ มา สปินหมด โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้อันแจมๆเลย โอ้ย เกลือ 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 พอเลย ผมอะไป ตอนแรกอะผมไปฟาร์มที่อะไดโนก่อน คือมันอัปเดตใหม่ คือผมยังไม่รู้เลยว่า ตอนแรกแม่ง ไอตัวเนี้ยมันยัง damage ประมาณ ไอตัวเนี้ย damage ประมาณสามร้อยคิวมั้งใครบ้ามันจะฟาร์มถึงก่อน เฮ้ย หรือเจ็ดร้อยคิว เออ ประมาณนั้นแหละ คือแบบโคตรบ้า damage อะคือใครบ้ามันจะไปฟาร์มได้แต่ตอนนี้มันปรับแล้ว คือผมเพิ่งมาดูไงหนึ่งคิวก็โอเคอะ คิว ไอ อ่า ซึ่งผมก็ฟาร์มวินยากอยู่อะ อ่า แล้วผมมาถึงไอ้ด่าน เป็นด่านเขาเรียกอะไรอะไรอะไรวะเนี่ย วอย อ๋อ ด่านวอย แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าอะไรมันบวกเยอะสุด น่าจะอันนี้แน่เลยวะ อันนี้สี่แสน อ่าสี่แสน โห ผมบูทโคตรเยอะทุกคนดูอะ ไม่ไม่ไหววะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมเออ ผมอยากรู้ว่าสัตว์เลี้ยงมันคูณเยอะปะ ผมจำได้ผมผมสุ่มรอบรอบนึง นี่เองเหรอ คูณแค่สองสองแสนเองเหรอ เนี่ยผมสุ่มเป็นไข่นี้เด่น คูณโคตรน้อย เกิดอะไรขึ้น อ่า แล้วผมก็สู้ไอ้ตัวฟักนี้ได้อะ แล้วก็ไปด่านต่อไป สองจุดแปด x x ด่านต่อไปก็ถือว่าสุดยอดใช้ได้เลยนะฮะ ตอนนี้คือผมไป Space Center แล้ว บอกเลยว่าอันนี้แม่งสุดยอดแล้ว ฟาร์มน่าจะยากจริงๆอ่ะ เอ้ยแต่ผมไม่รู้ เอ้ยมันเดี๋ยวมันตอนนี้มันตอนนี้มีแค่ด่าน อ๋อ นี่คือผมอยู่ด่านสุดท้ายละ อุ้ย คืออันนี้คือ map กว้างมาก เดี๋ยวนะ ต่อยอันไหนคุ้มกว่า โอ้โหไม่คุ้มเลย เฮ้ยมันต้องมีที่แจ่มๆดี หุยต่อหุยต่อไปไปไหนวะนั่นอ่ะ อุ้ย รวมสัตว์เลี้ยงเป็นสลามได้เหรอ มันเอาไว้ทำอะไรอะ ฮะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ มันมีโอกาส อ๋อ แบบนี้ อ๋อ เดี๋ยวนะ แล้วแล้วพวกที่เรา เอฟ ซี เขาให้ผมนี่เป็นสี อุ้ย เอฟ ซี ให้ผมเป็นอะไรอ่ะ ระดับอะไรอ่ะ เฮ้ยมันดูไงวะ แป๊บ ผมง่วงนะทุกคน เอ๊ะ เฮ้ย มันอัปเดตใหม่จนงงเลยเนี่ย เป็นสลามสีแดง เอ๊ะ เดี๋ยวระดับสีแดงคือ โอ้ โอ้ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วคืน เอฟ ซี ให้ผม โอ้ อ๋อไงมันมันมีรูปถังสีแดงอยู่ โอ้โห ไม่คิดว่าจะให้ โอ เอ็ม จี โหโหโห อ้าวเดี๋ยวนะ แล้วอ้าวทำไมมันให้ได้แค่บาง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 ตัว เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวทำไมมันให้ได้พอบางตัวเมามันให้ได้เฉพาะตัวที่มันนี้เหรอเขาเรียกอะไร มันให้เฉพาะตัวที่ ตัวนี้แน่เลยเนี่ย อ๋อให้ตัวที่มันเป็นแบบระดับเติบโตแล้วน่าจะใช่วะ อ่า อ่า อ้าว equip หมด เนี่ยผมอ๋อนี่ไงมันเป็นสีฟ้า อ๋อใช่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 สีฟ้ากี่เปอร์เซ็นต์วะ โอ้โหหนึ่งจุดสี่เฮ้ยน้องให้สีแดงเลยเฮ้ยขอบคุย thank you หลายๆ ไม่คิดไม่คิด ไม่คิดว่าจะให้แม่งโคตรเยอะขนาดนั้น โอ้โหแม่งคูณน้อยเนี่ยฟาร์มนี้ดีกว่า อ่า โอ้โหดูดูมันบอกดูมันบอก โอ้โหเยอะมากไปชดไปชด สภาพเหมือนผมฟาร์มไม่ตอน คิว เอ อะ ประมาณนี้เลยแม่งทรหดจัด มาขอดูที่มันใช้อ๋อ เฮ้ยมันใช้เป็น เอส พี เลยเหรอ เฮ้ยไม่ได้นะพวกมันใช้อะไรเติบอะไรขนาดนั้นล่ะ เอ๊ะ ใครไหนแพงสุดอ๋อเนี่ยไข่นี้ไข่นี้ เอ้าทำไมเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ตัวที่น้องเขาเอามาเขามาจากไหนวะ เอ๊ะ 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 เออวะไอ้ตัวนี้น้องเขามาจากไหนวะ ตัวโกด มันน่าจะเอ๊ะเดี๋ยวนะแสดงว่ามันน่าจะเป็นอีเวนต์อีอีเวนต์คริสต์มาสแน่เลยไปไปผมต้อง teleport ไปโลกปกติก่อน มาครับมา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  เฮ้ยมันต้องมีอะไรแจ่มๆเชื่อผมปะไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อเอาไม่ใช่ เฮ้ย เนี่ยผมว่ามันต้องแบบมีที่ซื้อสัตว์เลี้ยงเชื่อปะแบบเอาโคเคนแลกเป็นคอยเชื่อปะเชื่อปะ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า เออสู้นี้มันได้ว่าลืมเรียบร้อยแล้ว อ๋อ อ๋อมันเอาคอยไปแลกอันนี้ได้ ว้าว เยอะยี่สิบห้าล้าน โกเลนเดีย อ๋อแล้วน้องเขาก็เอาไป รวมกันอ๋อ เข้าใจแล้ว อ้าว เดี๋ยวนะผมซื้อบูทลักกี้ มันอ่าผมซื้อบูทลักกี้มันหมดแล้วเหรอฮัลโหลโว อ๋อมันมันน่าจะซื้อได้ครั้งเดียวได้เลย อ้าวไม่ใช่ครั้งเดียวว่ามันซื้อเท่าไหร่ก็ได้ เอามาซื้อได้แค่ห้าครั้ง เฮ้ยแม่งดีว่ะผมรู้แล้วว่าเขาอะน้องเขาตัวนั้นมาจากไหนอะอันนี้คืออย่างวะ นี่คืออะไรอะ รอผู้เล่นเชสรีวอร์ด โอ้อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจ โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้น่าจะมีเพียงเงานี้แหละเพียงเน่านี้เพียงเท่านี้แหละสำหรับอุ้ยทำไมเดินช้าสำหรับ map อืม map Arm Simulator หรือ map งัดข้อตึงๆใช่ใช่ เอาง่ายคือผมว่าปลดล็อกไปด่านสุดท้ายแล้วน่าจะใช่อะ ซึ่งแม่งฟาร์มโคตรทรหด <laughs> เฮ้ยทุกคนต้องขอ bye bye ท่านผู้ชมแค่นี้ bye bye แล้วต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้ผมด้วย